สวัสดีครับมื้อนี้กะมาพ้อกับแม่มะลิครัวบ้านๆอีก คือเก่านะครับ เดี๋ยวแม่
กุ้งแช่ปลา
สิเฮ็ดกุ้ง แช่น้ำปลานะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งแม่
ล้างออก
ล้างกุ้งก่อน นี่
อันนี้กุ้งที่ผ่าไว้เมื่อเช้า
เนี่ย
แช่ฟรีซไว้ อันนี้ก็สิล้างด้วยน้ำเย็น น้ำเย็นจัดๆ
อันนี้น้ำเย็นนะครับ แม่พาเอาเส้นหลังมันออกแล้ว
ผ่าแล้วก็ใส่ฟรีซไว้
ใส่ฟิตไว้ ให้มัน
ล้างเลยแช่โซดาก็ได้ถ้าคนมีโซดา
อ๋อแช่โซดาก็ได้
แต่ถ้าบ่มีโซดาเราก็แช่น้ำจัดๆก็ได้
ล้างออกได้ดีครับ ล้างออกมันขาวๆ ถ้ามีโซดาก็ล้างน้ำโซดาก็ได้ แต่ว่า
แช่ให้มันเด้ง
แช่น้ำเย็นนี่มันสิเด้งเนาะ
นุ่ม โซดาก็คือกันนะ
โซดาคือกันบ่
จ้ะ แต่ว่าเราบ่มีก็แช่น้ำเย็น แต่ว่ามันก็สิฟูขึ้น
มันก็สิฟูขึ้นครับ
แล้วก็ดึงเส้นตัวนี้ออกก็ได้
แม่พาเส้นหลังมันออกเลยเด้อครับ ขาวจั๊วะเลย มัวหรือเปล่า ไม่กล้องมันมัวหรือเปล่าวะ
เด้อ
ซื้อมาจักโลโลหนึ่งบ่อ้วน ครึ่งโล
จักบาท
อันนี้กุ้งอย่างก็เอิ้น กุ้งแช่บ๊วยใช่ป่ะ กุ้งแช่บ๊วยนะครับนี่
มันตัวบ่ใหญ่ปานใด
มันก็ตัวบ่ใหญ่
เพิ่นเอาแต่กุ้งนะ ล้างอีก
แล้วก็มาล้างน้ำเย็นอีกเที่ยนึงน้ำเย็นๆนะครับ
น้ำเย็นจัด
ให้มันนุ่ม
แช่ไว้ก่อนเราไปตำเครื่องก่อน
แช่ไปก่อน เดี๋ยวเรามาตำเครื่องก่อนเด้อครับเดี๋ยวแม่
จั่งสิเลีย มาตำพริก
ผักนี่ก็มี
มะระ
มะระครับกับอิหยังก็เฮ้ย
แล้วก็สะระแหน่แล้วก็จะข้างล่างก็จะมีอัน
สะระแหน่ครับ
คะน้าก้านคะน้า
อ๋อก้านคะน้าครับ
จ้ะ ก้านคะน้าก็ได้หรือว่าอันก้านคะน้าเราแช่เย็นไว้
ไหนเอาก้านคะน้า ก้านคะน้าแม่แช่เย็นไว้แล้วครับ
หรือว่าเอากะหล่ำปีก็ได้
หรือกะหล่ำปีก็ได้เนาะ อันนี้ผักที่แม่จะเอากุ้งมา
ว่าง
ว่างแล้วก็เอาน้ำจิ้มมันราดบ่
จ้ะ
เดี๋ยวไปเมืองแม่ตำน้ำจิ้มก่อนนะครับเด้อ
น้ำจิ้มก็บ่ได้มีหยังหลายแบบบ้านๆ
น้ำจิ้ม ส่วนผสมของน้ำจิ้มก็มีนี่บักนาว รากผักชีพริก กระเทียม น้ำกระเทียมดอง น้ำตาลบ่เฮ้ย
น้ำกระเทียมดองน้ำตาลชูรสน้ำเปล่า
น้ำตาลชูรส น้ำเปล่า
น้ำอุ่นน้ำ
น้ำอุ่นครับเดี๋ยวมาเบิ่งแม่ตำ
ใส่เกลือลงไป ใส่เกลือ
แม่ก็ใส่เกลือลงไปครับ
ใส่น้ำตาลสอง
ใส่น้ำตาล2 ช้อน
ใส่
ใส่บักพริก
ใส่มะกอก
อ๋อใส่รากผักชีก่อน ใส่แล้วก็ใส่ลงหมดแล้วครับ
ตำทีเดียวเลย
ตำที่เดียวให้มันแหลกครับ
ไม่มีถุง
ตำไปนะครับ ระวังมันเข้าตาครับ เดี๋ยวมันก็สิเด่นเข้าตา เดี๋ยวสิแสบ ค่อยๆตำเอา เนี่ยเห็นบ่กระเด็นออก เมนูนี่สำหรับเหมาะกับ
กับแกล้ม บ่แม่นกับข้าว
แก้มงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานวันเกิดงาน นะ
อืม
งาน สังสรรค์กันนะครับสำหรับ ให้ พ่อบ้าน กินกับ แก้มเบียร์แก้มเหล้าก็โอเคนะครับเด้อ นะ
อืม
กุ้งแช่น้ำปลานี่เป็นอาหาร กับแกล้ม ส่วนมากเนาะเขาบ่ค่อยกินกับข้าวกันร้านลงร้านเหล้าเขาหลายเนาะเฮ้ยเนาะ
อืม
แต่ว่าถ้าไปสั่งร้านเขามันได้นิดเดียว เฮ็ดก็บ่ ต่างกันปานใดดอกครับ
อืม
เนาะ ลางเที่ยเขาเฮ็ดแซ่บกว่าอีก แต่ว่า ร้านใดก็สู้แม่มะลิบ่ได้ดอกผมว่าตามที่ลิ้น เจ้าของนะครับ บ่ได้ย่อง แม่นะครับ ความรู้สึก เรามั่นใจว่าเราเฮ็ดสะอาดพร้อมนะครับ
โอเค
ตำพอส่ำใดส่ำหนึ่งบ่เฮ้ยบ่ต้องให้มันแหลกบ่
บ่ต้องแหลกหลายนะ
เอาพอคลุกคลิกเนาะ แม่ก็มา ปรุงรสครับนี่ครับก็พอดี
ปรุงรสเลย
ยกครกให้ดูเลยนี่ ไม่ต้องให้มันแหลกมาก ใส่น้ำกระเทียมดองลงไปครับ
อืม
น้ำกระเทียมดองนะครับแต่ว่ากระเทียมดองบ่มีแล้ว
<laughs> เบิดแล้ว
มันหมดแล้วบ่ทันซื้อมาใส่อยู่ เอาก็ใส่แต่น้ำมันก็ได้ เพราะว่าเรามีกระเทียมอยู่แล้ว
น้ำเปล่า
ใส่น้ำเปล่าครับ
ใส่น้ำเปล่า
ใส่น้ำอุ่นเนาะ
อืม
ประมาณนี้
ก็ใส่เกลือไปเนี่ย
เราก็สิมาใส่บักนาว เพิ่มความเปรี้ยวจี๊ดจ๊าด
ก็เอามะนาวลูกไม่สวยลงไป
มะนาวเอาอีกลูกปะ
มะนาวไม่สวย
เนี่ย
อืม ไม่มีน้ำมันนานแล้วมั้งเนาะ มันกรอบ
นาวหนานี่บ่ค่อยมีน้ำหน้าร้อน
มันหายากนะมันแพง
มันเข้าหน้าฝนเลย เริ่มสิออกแล้วมั้ง
อืม
เนาะ
ใช่แต่ก็ยังแพงอยู่เลย
บีบบักนาวลงไปครับ แม่ใส่บักนาวประมาณ
หน่วยเกินเพราะว่าอันนั้นมันฝ่อ
หน่วย อีกหน่วยหนึ่งมันบ่มีน้ำ โอ้ยน้ำลายแตก ใส่ชูรสลงไปนิดนึงครับเพื่อความกลมกล่อม
ใส่ น้ำปลาไปก่อนเพราะว่าอ้วนใส่เกลือไปแล้ว
น้ำปลานิดนึง เพราะว่าแม่ใส่เกลือไปแล้ว
อืม
โคเล่โคเล่เข้ากันให้มัน เข้าส่วนผสมแล้วก็ชิมเบิ่งครับว่ารสชาติมันออกแนวใด รสชาติมันออกแนวใดเฮ้ย
โอเค
ออกโอเคมันออกรสใดอะ
เปรี้ยวๆหวานๆใส่น้ำตาลจังหน่อยละ
เปรี้ยวๆหวานๆครับ
นิดนึง
ใส่น้ำตาลอีกนิดนึง
โอเค เติมมะนาวสักหน่อยนะ ไม่สมไปเนี่ย จี๊ดจ๊าด
จี๊ดจ๊าดครับซี้ดซาด
โอเค
บักนาวมันบ่ค่อยมีน้ำครับ
อืม
แม่ก็สิเอากุ้งมาเรียงดีๆแล้วก็เอาน้ำจิ้มราดเด้อครับเด้อมึง
โอเค แล้ว
เป็นได
โอเค
โอเค
เปรี้ยวๆหวานๆไปได้ที่แล้ว
ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งแม่ราด เรียงกุ้งจัดหน้าจานนะครับเด้อ โอเคครับ เนี่ย จานที่แม่จัดไว้แม่ก็เอากุ้งโรยไว้ กุ้งเลี้ยง กินผักพร้อมเด้อครับอย่ากินแต่กุ้ง กินแต่กุ้งก็บ่ไหวเด้อ
แพงมันเปลียงติ
บ่เพียงดอกเฮ็ดกินเอง อันใดแซ่บก็กินโลดครับ แม่เด็ด อันนั้นมันออกพร้อมบ่
เออเพื่อบ่ได้เกิดบ่ได้คายทิ้งไงง่ายๆ
เพื่อสิบ่ได้คายถิ่มเด็ดออกโลดครับ
บ่ได้เด็ดยากบีบออกไปเบิดเลย
บีบออกมันก็ออกแล้วเพราะว่าเราแช่น้ำเย็นมัน เด้งแล้วนะ
อืม
มันนุ่มมันเด้ง กุ้งสดๆเนี่ยครับ
ใส่ แช่ฟรีซไว้
แช่ฟรีซไว้มื้อเช้า ล้างให้สะอาดแล้วก็แช่ไว้แล้วเราก็มา
ล้างให้สะอาดแล้วก็แช่ถุง
ให้มันหายแข็งเนาะ
อืม
มันก็บ่แข็งเท่าใดดอกยามมื้อเช้าเราก็มาแช่น้ำเย็นอีกเที่ยล้างอีกเที่ยครับ
อีกเทื่อหนึ่ง
อันนี้กรอบครับ
ฟูเลย
ฟูพร้อมนุ่มพร้อม สุดยอด หน้าตา กุ้งแช่น้ำปลา สูตรแม่มะลิ กับแก้มนะครับสูตรนี้สูตรกับแก้ม สูตรนี้ขอตั้งชื่อว่าสูตรนิ้วหลุดเอาไปแล้ว อันนี้ดึงหูออกครับสูตรดึงหูออก นี่ ราดลงไปครับ ราดลงไปเลยน้ำจิ้ม ซีซาร์ครับอาจจะเผ็ด เพราะมันเป็นเมนูกับแกล้มนะครับ
พวกนี้ก็กินเผ็ด
สำหรับพ่อบ้านแม่บ้านงานโรงงานเลี้ยง เจอเมนูนี้เข้าไปนะครับ ดึงหูครับ ดึงหูไม่ใช่ดึงหูให้ ดึงหูให้บอกพ่อพ่อพ่อเศร้ากิน
เซากิน สิเบิด
มันสิเมิดครับดึงหู สุดยอดอลังการครับ นี่ครับพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆสไตล์แม่มะลิ ซิมมันเนี่ยถึง แซมกระทะเหล็ก แชมกระทะเหล็ก
ซีม ถ้าหนูซีมอยู่น้ำลายหาย
น้ำลายเหยนะครับ กลับมาจากเฮ็ดงานเมื่อกี้ฝน ตกสนั่นหวั่นไหวครับพอมาถึงห้องบ่มีจักเม็ดฮ้อน
อืม อร่อยมาก
ต้องกินกับ นี่นะ
อืม อันนี้แช่น้ำเกลือไว้
ต้องกินกับ สไตล์มันเข้ากัน สุดยอดครับ
อืม
ก้านคะน้าก็กรอบเพราะว่าเราแช่เย็นไว้เนาะ
อืม อืม ทำไง
บ่เป็นสิว่าวันเกิดก็เฮ็ดกินได้ครับ เฮ็ดสไตล์ของเรา เราหิวเราก็เฮ็ดกินตามประสา
อันนั้นไปซื้อร้านอาหารมันบ่ได้กินหลาย
โอ้ไปซื้อร้านอาหารบ่ได้จานใหญ่ปานนี้ครับ จานนี้แม่ลงทุนไปประมาณจักบาท
100เลยมั้ย
100บ่
อืม กุ้ง 80
ซื้อกุ้ง 80 บะละ
พริกอีหยังเด้ มาลา12 บาท
ชูรสน้ำปลาก็ตกไป100แล้วครับถ้าไปกินร้านอาหารก็ประมาณ100กว่าบาทเนาะ
หลายหลายกว่าร้อย
หลายกว่า100อยู่
จานหนึ่งสิได้ซ้ำ
ประมาณ 150ได้กุ้งประมาณจัก5 6 7ตัวนะ เขาขาย นั่นเนาะ เขาก็ขาย ก็แม่นบ่ล่ะเนาะเขาเจ้าก็ต้องขายจั่งซั้น
อืม
มันเป็นวิถีชีวิตของ พ่อค้าแม่ค้านะครับเป็นเราเราก็ต้องขายจั่งซั้นนะครับ
แม่นบ่ เจ้าสิเฮ็ด
สิเฮ็ดหลายๆก็เฮ้ย
ขาดทุนผู้ใดสิเฮ็ด
เจ๊งนั่นแหล้ว ซื้อกุ้งมันโลหนึ่งเฮ็ดสองจานจั่งซี้ โอ้ย เตรียมพับของกลับบ้านโลด แม่นบ่ เตรียมขายโต๊ะขาย หม้อโลด <laughs> เว้าอีหลีเนาะ เขาเจ้าก็ต้องเอากำไรธรรมดาเนาะ
แซ่บ
แซ่บบ่
แต่ว่าเผ็ด
มันก็ต้องเผ็ดแหล้วครับเพราะว่ามันเป็นเมนูกับแกล้ม
เนื้อกุ้งหวานน่ะ
กุ้งหวานครับ ผมบ่ได้ทันกินชิมเด้อครับแม่หวานหวาน
เผ็ด
เดี๋ยวสิหาว่าผมว่าหวาน
<laughs>
สุดยอด
บ่กินเหล้ากินเบียร์แต่ว่าก็มักของ บ่แม่นกับแกล้ม อืม มันกินเยอะนี่
ไปสะระแหน่บ่
อืม
หอม
มันละเอาแซ่บ
มันละ โอเคครับ ขอบคุณครับที่ติดตามแม่มะลิครัวบ้านๆอันใดบ่ถูกใจ อันใด เฮ็ดผิดพลาดไปก็ขออภัยไว้ณหม่องนี้เด้อครับ เด้ออันใดถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่นำเด้อครับ เด้อขอบคุณครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย